สวัสดีค่
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีท่านมนัสพุทธรัตน์นะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่สวนปาล์มของท่านนะคะ ท่านเป็นประธานสมาพันธ์สวนปาล์มแห่งประเทศไทยค่ะ
คือทำไมเราต้องฉีดสองครั้ง ครั้งแรกเนี่ยเราจะฉีดใส่พื้นดินก่อนเพื่อย่อยสลายทางปาล์ม
ค่ะ
นะพอมาครั้งที่สองเนี่ยหลังจากการเก็บเกี่ยวผลผลิตที่เห็นเก็บ
อืม
ค่ะ
เกี่ยว
ค่ะ
แล้วที่เห็นเราฉีดแล้วการเก็บเกี่ยวเสร็จเนี่ยเราก็ฉีดจุลินทรีย์ใส่ใส่ใบมัน
ใส่ใบ
ใส่คอมันใส่ยอดมันใส่ผลมัน เพื่อเร่งความเจริญเติบโตสร้างความสมบูรณ์ให้มันให้มันเจริญเติบโตให้เม็ดมันใหญ่ให้น้ำหนักมันดีอะไรอย่างนี้นะครับ
อีกอีกล็อตต่อไปอ่า อืม พอทางใบที่ร่วงลงมาปกติต้องเก็บไปทิ้งใช่ไหมคะ
ไม่ไม่เราไว้ใต้โคนนะแต่มันรกไปหมดไงครับ
อ๋อ มันลกไปหมดมันไม่ย่อย
เราก็ต้องหาเมื่อเรามีตัวย่อยสลายทางใบได้เร็วขึ้นเนี่ย
แต่ก่อนที่ยังไม่มีหัวเชื้อจุลินทรีย์อะค่ะ เอาไว้รกเนี่ยกี่เดือนกว่าจะมันจะสลายคะ
โอ้โห โหมันมันสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ
<laughs> ไม่มียุบเลยปาล์มหมด
จนแน่นไปหมดตอนนี้ถ้าเห็นนะครับเหลือกองนิดเดียวสิบสามปีเนี่ยตัวนี้มันกิน เอ็น พี เค
ค่ะ
มันย่อยสลาย เอ็น พี เค ที่โดนบล็อกไว้
ค่ะ
นะครับ แล้วถ้าตัวมันตายไปหรือมันจะรักษาถ้ามันจะรักษาชีวิตมันเองจุลินทรีย์เนี่ยมันก็ดูดความชื้นดูดไนโตรเจนจากอากาศมาตรึงไว้ในตัวมัน
ค่ะ
ผมว่ามันต้องมีอายุมันมันก็ต้องตายเพราะมันตายสสารไม่มันก็ตกลงไปในดิน
อืม
อ่า
ที่พืชสามารถเอาไปใช้โดยไม่มีอะไรบล็อกมัน
ค่ะ